ครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมา test นะท่อ Pro Circuit CRF 300L นะครับ ยางหนามแล้วนะ ยางหนามแล้วนะ สเตอร์ 48 ฟันนะ หน้าเดิมนะ 48 ฟันยางหนาม ท่อใบเดียว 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 สเตอร์ 48 แต่เป็นคนละรุ่นกับ FF นะ ตัวนี้เป็นปลาย Pro Circuit เคฟล่านะ เรามาดู ผ่านแล้ว โอ้ ดันดันนะดันดันนะ ผม130 โลนะ คนขี่นะ ท่อ Pro Circuit เคฟล่าครับ สเตอร์ 48 ยางหนาม คนขี่หนัก 130 ครับ ดี้บ้านโป่งอะไหล่แต่งวิบากครับ ติดต่อมาได้เลยครับผม